I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่รายการเพื่อนดูดวง ดูดวงสบายๆสไตล์เพื่อนกัน เหมือนมีเพื่อนมานั่งดูดวงให้ถึงที่ โดยสำหรับ EP นี้จะเป็น EP ที่ 1 เป็นดวงประจำเดือนกรกฎาคม 2565 ดวงของเพื่อนๆจะเป็นยังไงไปชมกันเลย ดวงของชาวราศีมีน คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 20 มีนาคม ปัญหาที่เผชิญจะผ่านได้ฉลุยอย่างแทบไม่ต้องสงสัย ปัญหาที่ชวนปวดหัวจะสามารถผ่านไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ เรื่องยุ่งยากที่คลี่คลายลำบากมายาวนานจะค่อยๆคลี่คลายลง ขอให้สบายใจได้ ขอเพียงใช้สติในการค่อยๆคิดแก้ไขปัญหานะครับ และที่สำคัญคือยังไม่ต้องรีบร้อนตัดสินใจ ถือคติช้าๆได้พร้าเล่มงามครับ ดวงปังปีนาศของชาวราศีมีน ความรักมีโอกาสจะเป็นดาบสองคม ที่ทำให้เราตกที่นั่งลำบาก ถ้าเราใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลในการตัดสินใจ การตามใจคนรักก็สามารถทำได้ แต่ก็ต้องมีขอบเขต ไม่ใช่ ความรักของคนโสด ระวังเพื่อนๆชาวราศีมีนอาจจะเจอความรักแบบสายฟ้าแลบ หรือถูกสารภาพรักแบบฉับพลัน หรืออาจจะเกิดความรักกับคนใกล้ตัว หรือคนที่เพื่อนๆได้ติดต่อพูดคุยงานด้วยกันบ่อยๆนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีคนที่กำลังคุยดูใจกันอยู่แล้ว ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยถามหาความชัดเจนให้มันแน่นอน อย่าให้มันยึกยึกยักยักครึ่งครึ่งกลางๆ หาคำตอบไม่ได้สักทีนะครับ อย่าเปิดช่องให้ตีความได้หลายแบบ ต้องคุยกันให้เคลียร์ให้จบไปเลย ความรักของคนมีคู่ ก็สืบเนื่องมาจากดวงปังปีนาศนะครับ ความรักช่วงนี้อาจจะต้องใช้สติกับมันให้มากๆ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเกี่ยวกับความรัก เราต้องอย่าให้ความรักมาทำร้ายตัวเรา ความรักมันจะต้องช่วยให้ชีวิตของเราดีขึ้นเสมอ อีกเรื่องที่ควรสนใจมากเป็นช่วงนี้ก็คือ การให้ความเป็นส่วนตัวกับคนที่เราเป็นแฟนด้วยนะครับ เช่นอาจจะเช็คมือถือน้อยลง ถามเรื่องส่วนตัวน้อยลง คือมันก็สามารถถามได้ เพียงแต่แบบว่าถ้าบางครั้งความเป็นส่วนตัวมันเสียมากเกินไปเนี่ย มันอาจจะทำให้เกิดความอึดอัดขึ้นระหว่างคนสองคนได้นะครับ แต่ถ้ามีการเช็คโทรศัพท์หรือว่าพูดคุยหลายๆเรื่องกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนี่ย ก็ยังสามารถทำได้ตามปกตินะครับ อย่างไรก็ตามทุกความสัมพันธ์เนี่ยล้วนต้องการระยะห่างต่อให้เป็นคนที่รักกันมากขนาดไหนก็ตาม ความรักที่อยู่ติดหนึบตลอดเวลาจนอีกฝ่ายไม่สามารถขยับตัวได้เลยเนี่ยอาจจะเป็นผลร้ายมากกว่าผลดีก็ได้นะครับ ดวงเรื่องเพื่อนและความสัมพันธ์ เพื่อนๆชาวราศีมีนมีโอกาสถูกเพื่อนเพื่อนร่วมงานเพื่อนบ้านหรือคนใกล้ตัว นินทาหรือหักหลังนะครับ และในช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้ พยายามอย่าเล่าความลับของตัวเองให้ใครฟังไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทหรือเพื่อนที่ปากสว่างก็ตาม โดยเฉพาะเพื่อนที่ปากสว่างเนี่ย เราอย่าไปคิดว่าเขาจะสามารถเก็บความลับของเราได้ ความลับเก็บไว้กับตัวของเราเองเซฟที่สุดนะครับ ดวงด้านการเรียนของน้องๆชาวราศีมีน ช่วงนี้การเรียนอาจจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าน้องๆเนี่ยจะค่อนข้างเจอปัญหาเรื่องความรักที่ทำให้สูญเสียสมาธิในการเรียนไปนะครับเช่น ทำไมเขาถึงไม่รักเราทำไมเขาถึงไม่แคร์เราเลย หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องการติดเพื่อนติดไปเที่ยวกับเพื่อนมากเกินไปจนทำให้ไม่ค่อยมีสมาธิกับการเรียนเท่าไหร่นะครับ คำแนะนำก็คือ พยายามสร้างระเบียบวินัยให้กับตัวเองเช่น เวลานี้คือเวลาเรียนก็ต้องตั้งใจเรียน เวลานี้เป็นเวลาพักผ่อนไปเที่ยวกับเพื่อนก็สามารถไปเที่ยวและ พักผ่อนไปเที่ยวกับเพื่อนได้นะครับ นอกจากนี้อยากให้น้องๆลองตั้งสมาธิสัก5นาทีก่อนเริ่มอ่านหนังสือ ก็ จะสามารถช่วยให้น้องๆเข้าใจบทเรียนได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ดวงการทำงานสำหรับเพื่อนๆหรือพี่ๆที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการต่างๆช่วงนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงการค้าขายมีโอกาสได้กำไรก้อนโตหรือได้เจอกับลูกค้ารายใหญ่นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีอาชีพเป็นมนุษย์เงินเดือนช่วงนี้อยากให้ระมัดระวังในเรื่องการตัดสินใจในบางเรื่อง การทำงานบางเรื่องเนี่ยเราอาจจะต้องคิดมากกว่าเดิม 2-3 รอบเพื่อให้งานออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดและเกิดความผิดพลาดน้อยที่สุดนะครับ แต่ถ้าเราเจอปัญหาอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่า มันไม่สามารถหาทางแก้ได้ง่ายๆ เราอาจจะไปปรึกษากับหัวหน้าหรือคนที่เคยทำงานนั้นมาก่อนเพื่อที่เวลามันเกิดปัญหาขึ้นมาจริงๆเนี่ยเราจะได้อ้างว่า เราได้ถามคนที่มีประสบการณ์มาก่อนแล้วก็จะเป็นเกราะป้องกันให้เราอีกชั้นหนึ่งได้นะครับ ดวงด้านสุขภาพของชาวราศีมีนช่วงนี้สุขภาพถือว่าค่อนข้างดีค่อนข้างน่าพึงพอใจนะครับ ใครที่กำลังเจ็บป่วยกำลังอยู่ในขั้นตอนการรักษาเนี่ย ก็มีโอกาสที่การรักษาจะได้ผลสำเร็จสามารถหายป่วยได้อย่างรวดเร็วนะครับ แต่ถ้าจะมีอะไรก็ตามที่ทำให้เราเจ็บป่วยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการหักโหมทำงานมากเกินไป หรือหักโหมออกกำลังกายมากเกินไป วิธีแก้ก็คือพยายามรักษาสมดุลให้กับชีวิตของตัวเราเองและถ้าถึงเวลานอนแล้วเราก็ควรรู้จักนอนนอนให้เหมาะสม นอนไม่มากไม่น้อยเกินไปเมื่อมันเกิดสมดุลขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะทำให้ชีวิตด้านอื่นของเราเกิดสมดุลตามไปด้วยนะครับ ดวงด้านการเงินช่วงนี้ชาวราศีมีนการเงินถือว่าคล่องตัวดีมีโอกาสได้จับจ่ายเงินทองไหลเวียนค่อนข้างมาก และมีโอกาสได้เงินแบบสายฟ้าฟาด ถ้ามีการใช้จ่ายเงินที่เกี่ยวกับการซื้ออุปกรณ์ในการทำมาหากินหรืออุปกรณ์ในการลงทุน หรือเอาเงินไปต่อเงินก็มีโอกาสที่จะได้เงินได้กำไรกลับมาค่อนข้างสูง แต่ถ้าเป็นการลงทุนออนไลน์ลงทุนเหรียญคริปโตหุ้นหรืออะไรต่างๆที่มีการขึ้นลงผันผวนค่อนข้างสูง ก็ยังมีโอกาสที่จะทำกำไรได้นะครับ แต่อาจจะต้องใช้การหาข้อมูลและใช้การไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนสักหน่อยและมีสิ่งที่ต้องระวังเอาไว้ก็คือถ้าไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรที่มันใกล้เคียงกับแชร์เนี่ย ต้องระวังลูกช้าจะได้จ่ายรอบวงนะครับ ดวงด้านโชคลาภช่วงนี้ชาวราศีมีนอาจไม่ได้เจอกับโชคก้อนใหญ่หรือเป็นโชคอะไรที่เข้ามาแบบตรงๆจังๆแต่จะเป็นโชคในลักษณะที่เรื่องร้ายกลับกลายเป็นเรื่องดีมากกว่า อะไรก็ตามที่ มันกำลังจะจบลงหรือมันต้องสิ้นสุดลง แล้วเรายังไม่อยากให้มันจบ ก็ขอให้ทำใจไว้เล็กน้อยว่า มันอาจจะต้องจบโดยที่เราไม่สามารถห้ามเอาไว้ได้ แต่ก็มี คำแนะนำเอาไว้ว่า สิ่งใดก็ตามที่มันจบลงไปแล้วเนี่ย สิ่งใหม่ๆที่ดีกว่ามันจะเกิดขึ้น ต้นไม้ที่ตายลงไปแล้ว ต้นไม้ที่เกิดขึ้นมาใหม่ มักจะเป็นต้นไม้ที่ต้นใหญ่กว่าเดิม ให้กิ่งก้านสาขาให้ใบให้ดอกให้ผลมากกว่าเดิมและเป็นต้นที่ดีกว่าต้นเดิมนะครับ ดวงโดยรวมของชาวราศีมีนในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ก็อยากจะบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงเดือนที่เพื่อนๆจะได้เจออะไรที่ กระตุ้นอารมณ์ความรู้สึกมากกว่าปกติ แต่ก็ยังถือว่าเป็นดวงที่เป็นช่วงเดือนที่ค่อนข้างมีความสุขดีอยู่ หรือถ้าเพื่อนๆเจอสถานการณ์ที่ยากลำบากหรือเจอการแข่งขัน ก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบหรือมีโอกาสชนะการแข่งขันนั้นค่อนข้างสูงครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับดวงของเดือนกรกฎาคม 2565 ตรงกับที่เพื่อนๆคาดหวังเอาไว้หรือเปล่าครับ การดูดวงเนี่ยถึงแม้มันจะไม่ใช่ 100% แต่มันก็สามารถเป็นไกด์ไลน์ให้เราสามารถวางแผนรับมือกับสิ่งต่างๆในอนาคตได้อย่างมีสตินะครับ สำหรับรายการของเราก็จะลงคลิปทุกๆวันสิ้นเดือนนะครับ โดยจะเป็นดวงของเดือนถัดไป ยังไงก็ขอฝากรายการ เพื่อนดูดวง ดูดวงสบายๆ สไตล์เพื่อนกัน เหมือนมีเพื่อนมานั่งดูดวงให้ถึงที่ เอาไว้ในอ้อมอกและอ้อมใจของเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดูดวงด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆอยากดูดวงเรื่องไหนเป็นพิเศษ หรือมีคอนเทนต์อะไรที่อยากให้เราทำหรืออยากให้รายการปรับปรุงตรงไหน รบกวนคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บาย